ไปต่อกันที่ขอแสดงความยินดีกับชาวพิษณุโลกนะคะ ที่จะได้เพลิดเพลินกับการท่องโลกอวกาศที่ท้องฟ้าจำลองพิษณุโลกค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกเปิดให้บริการท้องฟ้าจำลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไป ได้สนุกสนานไปกับการท่องโลกอวกาศ พร้อมกับได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ดวงดาว และอวกาศไปพร้อมกัน สำหรับการจัดแสดงของท้องฟ้าจำลองนะคะ จะมีการฉายภาพด้วยเครื่องฉายดาวระบบการฉายภาพแบบไฮบริดมีความละเอียดถึง 8K มีความทันสมัยแห่งแรกในประเทศไทย ฉายภาพเต็มโดมแบบ 3 มิติทำให้ผู้เข้าชมได้รับความรู้สึกเหมือนกับท่องโลกอวกาศเสมือนจริงค่ะ โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าชมเปิดให้บริการในวันอังคารถึงวันเสาร์ค่ะ วันอังคารถึงวันศุกร์จำนวน 5 รอบต่อวัน วันเสาร์จำนวน 4 รอบต่อวัน อัตราค่าบริการท่านละ 50 บาท ในส่วนของเด็กอายุ 1-3 ปี ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป แสดงบัตรประชาชน นักศึกษาสกร.แสดงบัตรนักศึกษาสามารถเข้าชมฟรี ทั้งนี้จะไม่เปิดให้บริการจองตั๋วล่วงหน้านะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 055 009 546 ค่ะ